สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับช่อง Online Studios เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับการ์ตูน Kimetsu no Yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรกันต่อนะครับผมซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสปอยในส่วนของเนื้อหาในอนิเมะหมู่บ้านช่างตีดาบตอนที่ 5 กันนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคราวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็ส่วนเนื้อหาในตอนนี้เป็นไงไปติดตามชมกันได้เลย
ส่วนอีกด้านหนึ่งโคเทสึก็พามุอิจิโร่มาช่วยคุณคานาโมริจากอสูรมุอิจิโร่จึงถามคุณคานาโมริว่าได้เตรียมดาบให้เขาหรือยังเพราะดาบของมุอิจิโร่นั้นบิ่นมากแล้วซึ่งคุณคานาโมริก็บอกว่าดาบที่เตรียมให้มุอิจิโร่นั้นทันจิโร่เป็นคนไหว้วานมาเพราะเห็นว่าดาบของมุอิจิโร่นั้นเก่ามากแล้วและดาบที่เตรียมไว้ให้มุอิจิโร่ก็อยู่ในบ้านหลังที่คุณฮากาเนสึกะรับดาบของทันจิโร่อยู่แต่เมื่อไปถึงมุอิจิโร่ก็ห้ามทุกคนเข้าไปเพราะได้กลิ่นอสูรลอยออกมาจากไหที่วางอยู่หน้าบ้านเมื่อเห็นมูอิจิโร่รู้ตัวนะครับเกียโกะก็ออกมาจากไหและถามมูอิจิโร่ว่าเขาคือเสาหลักใช่ไหมและข้างในบ้านหลังนั้นพวกเขากำลังแอบทำอะไรกันแน่ซึ่งเหล่าสมุนของพวกอสูรก็กำลังบุกหมู่บ้านอย่างหนักพวกช่างตีดาบและคนในหมู่บ้านต่างก็พากันหนีตายกันจ้าละหวั่นส่วนคนของกลุ่มพิฆาตอสูรที่เฝ้ายามหมู่บ้านนั้นก็โดนฆ่าจนหมดนะครับซึ่งทุกคนนั้นพยายามปกป้องผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นที่สุดเอาไว้แต่สมุนของพวกอสูรนั้นแข็งแกร่งเกินไปจนยากที่จะต่อกรทำให้ผู้ใหญ่บ้านนั้นถูกจับตัวเอาไว้แต่เลมิสริก็โผล่มาช่วยนะครับแล้วก็ชักดาบของเธอออกมาซึ่งดาบของมิสรินั้นมีลักษณะพิเศษไม่เหมือนกับของใครเพราะสามารถยืดหยุ่นได้ดั่งใจซึ่งก็เป็นดาบที่ผู้ใหญ่บ้านนั้นตีให้ จากนั้นมิสริก็ใช้ปราณความรักกระบวนท่าที่1ความขาดในรักแรกโจมตีใส่สมุนของพวกอสูรนะครับซึ่งในความยืดหยุ่นของดาบมิสรินั้นก็ทำให้ร่างของสมุนอสูรนั้นไปขาดเป็นชิ้นๆทำให้ผู้ใหญ่บ้านนั้นพลัดตกจากอาคารแต่มิสริก็ตามไปคว้าตัวไว้ได้ทันนะครับ แต่ภาพมาที่ทันจิโร่และเนสโกะนะครับซึ่งทันจิโร่นั้นเพิ่งฟื้นหลังจากถูกอสูรเพลิดเพลินใช้พัดโจมตีจนสลบไปโดยในขณะที่ทันจิโร่สลบอยู่นั้นเนสโกะที่ฟื้นมาก่อนก็แบกทันจิโร่หนีจากการโจมตีของพวกอสูร อสูรโกธาจึงบอกให้อสูรเพลิดเพลินนั้นใช้พัดพัดอาคารให้ปลิวหายไปให้หมดแต่โชคยังดีที่เนสโกะนั้นพาทันจิโร่หนีออกมาทันก่อนที่จะถูกพัดไปพร้อมกับอาคาร จากนั้นทันจิโร่ก็พบว่าเนสโกะนั้นกำดาบของทันจิโร่ไว้แน่นเลยซึ่งไม่ว่าทันจิโร่จะพยายามบอกให้เนสโกะปล่อยมือจากดาบแต่เนสโกะก็ไม่ยอมปล่อยนะครับแต่ก่อนที่จะฆ่าฟันกันเกโกะก็ได้แนะนำตัวและบอกว่าจะโชว์ผลงานของเธอให้ดูเสียก่อนแล้วเธอก็นำบางอย่างออกมาจากไหนะครับปรากฏว่าเป็นพวกช่างตีดาบที่ถูกเธอทำร้ายไปก่อนหน้านี้ซึ่งก็เป็นญาติและคนรู้จักของคุณคานาโมริและก็โคเทสึนะครับซึ่งเกโกะก็อธิบายถึงแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานของเธอชิ้นนี้ออกมาทำให้มูอิจิโร่นั้นไม่สบอารมณ์นะครับและก็ตรงเข้าไปหาเกียโกะแต่เกียโกะก็ย้ายจากไหใบหนึ่งไปอีกใบหนึ่งและบอกว่าเธอนั้นยังอธิบายผลงานของเธอไม่จบเลยช่วยฟังให้จบก่อนจากนั้นมูอิจิโร่ก็ตรงเข้าไปฟันที่ไหอีกใบแต่เกียโกะก็เคลื่อนย้ายด้วยความเร็วและย้ายไปอีกไหนะครับซึ่งมูอิจิโร่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้มีไหอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าหากเอาแต่หนีแสดงว่ามันต่างจากอสูรตัวก่อนหน้านี้ที่แยกร่างได้แปลว่าถ้าตัดคออสูรตัวนี้ได้มันก็จะตาย ด้วยความโกรธที่ถูกทำลายไหเกโกะจึงได้ปล่อยมัจฉามรณะเข็มพันเล่มพ่นเข็มไปใส่โคเทสึแล้วก็คุณคานาโมรินะครับแต่มูอิจิโร่ก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วมาบังเอาไว้ทำให้มูอิจิโร่นั้นถูกเข็มปักร่างเต็มไปหมดนะครับแล้วก็บอกทั้งสองคนว่าอยู่นี่มันเกะกะรีบไปซ่อนตัวซะ จากนั้นเกโกะก็บอกว่าโดนเข็มปักเต็มไปหมดขนาดนั้นอีกเดี๋ยวแขนขาก็จะเริ่มชาเพราะพิษช่างน่าขันเสียจริงที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งในที่ที่ไร้ค่าเพื่อช่วยชีวิตที่ไร้ค่าพวกนั้นเมื่อได้ฟังแบบนั้นความทรงจำในอดีตของมูอิจิโร่ก็ผุดขึ้นมาซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีใครเคยพูดแบบนั้นกับเขามาก่อนจากนั้นก็ตรงเข้าไปหาเกียโกะและบอกว่าคำพูดของเกียโกะต่างหากที่ไร้ค่าแต่แล้วเกียโกะก็นำไหออกมาและใช้มนต์อสูรโลหิตไหนรกวาลีขังมูอิจิโร่เอาไว้และบอกว่าการหยุดปราณที่ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญที่สุดของนักล่าอสูรได้และจินตนาการถึงใบหน้าที่บิดเบี้ยวตะเกียกตะกายอย่างทรมานช่างมีความสุขเสียจริงซึ่งถ้าหากหมู่บ้านถูกทำลายพวกนักล่าอสูรก็คงย่ำแย่และอ่อนแอลงเท่านี้หัวของอุบุยาชิกิก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม และแล้วเลือดของเนสโกะก็ลุกเป็นไฟและเผาไหม้ดาบจนเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดงกลายเป็นดาบเพลิงโลหิตจากนั้นก็มีความทรงจำของใครคนหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของทันจิโร่ซึ่งก็เป็นความทรงจำของโยริอิจิที่ถ่ายทอดมาในพันธุกรรมผ่านบรรพบุรุษของทันจิโร่นะครับโดยดาบของโยริอิจินั้นก็เคยเป็นสีดำสนิทและตอนต่อสู้ก็จะกลายเป็นสีแดงชาดเหมือนของทันจิโร่ในตอนนี้แต่วิธีน่าอาจจะต่างกันซึ่งที่ผ่านมาทันจิโร่ก็พยายามฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่งแต่พวกอสูรก็ยังแข็งแกร่งกว่าทุกทีร่างกายจึงต้องแบกรับบาดแผลจนเสื่อมโทรมและทุกครั้งที่ได้รับความช่วยเหลือจากใครสักคนชีวิตก็จะเชื่อมถึงกันซึ่งทันจิโร่คิดมาเสมอว่าเขาน่าจะต้องตอบแทนทุกคนที่ให้เขายืมพลังเพราะพวกเขาเหล่านั้นต่างก็มีความปรารถนาเพียงสิ่งเดียวนั่นคือการกำจัดพวกอสูรและปกป้องชีวิตมนุษย์ เมื่อพวกอสูรเห็นดาบของทันจิโร่เปลี่ยนเป็นสีแดงชาดความทรงจำของมุซันที่เคยถูกนักดาบที่มีดาบสีแดงชาดฟาดฟันและไล่ต้อนก็ผุดขึ้นมาและก็เห็นเงาของโยริอิจินั้นทับซ้อนกับร่างของทันจิโร่และแล้วทันจิโร่ก็ใช้ฮิโนคามิคังุระมังกรสุริยันกลางกฎโจมตีใส่อสูรทั้ง3ตนซึ่งผลจากการโจมตีในครั้งนี้ทำให้พวกมันนั้นแทบจะฟื้นตัวไม่ได้โดยในขณะที่โจมตีทันจิโร่ก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกแบบเดียวกันกับตอนที่ตัดคอของเกียวทาโร่เพราะในช่วงพริบตานั้นทั้งประสาทรับรู้ปราณและก็การโหมแรงในร่างกายรวมถึงหน้าผากที่ร้อนราวกับไฟ จากนั้นทันจิโร่ก็มองหาอสูรตัวที่4ซึ่งก็ถูกเกนยะนั้นตัดคอได้แล้วแต่ในตอนนี้เกนยะนั้นอยู่ในร่างที่ใช้พลังของอสูรอยู่เนื่องจากเกนยะได้กินเนื้อของอสูรที่เขาต่อสู้ด้วยทำให้สามารถใช้พลังของอสูรได้ชั่วคราว
แล้วก็จบตอนนี้ครับ